เป็นคู่รักร่วมช่องที่ตอนนี้ระดับความหวานเรียกพี่เลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของนางเอกสาวโบเมลดา กับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชล่าสุดวันนี้วันที่ 18 กันยายน โบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ พร้อมทั้งเผยถึงของขวัญวันเกิดที่ให้อาเล็กเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาว่า ให้ของขวัญเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งเป็นแหวนไม่ใช่แหวนเอ็นใจเราให้เพราะวันเกิดรู้ว่าเขาชอบใส่นิ้วไหนได้ก็ใส่เพราะ3นิ้วเท่ากันแล้วแต่จะเลือกโบจะซื้อของขวัญให้ก็ไม่มีอะไรมากคงเป็นเครื่องประดับเขาก็เอาใจเราบอกว่ามันเขากับวงอื่นๆเลยเนอะเราดูแล้วก็ไม่ได้เข้าเราเติบเต็มกันและกันเป็นความสดสอให้กันและกันเป็นคู่รักร่วมช่องที่ตอนนี้ระดับความหวานเรียกพี่เลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของนางเอกสาวโบเมลดา กับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชล่าสุดวันนี้วันที่ 18 กันยายน โบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ พร้อมทั้งเผยถึงของขวัญวันเกิดที่ให้อาเล็กเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาว่า ให้ของขวัญเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งเป็นแหวนไม่ใช่แหวนเอ็นใจเราให้เพราะวันเกิดรู้ว่าเขาชอบใส่นิ้วไหนได้ก็ใส่เพราะ3นิ้วเท่ากันแล้วแต่จะเลือกโบจะซื้อของขวัญให้ก็ไม่มีอะไรมากคงเป็นเครื่องประดับเขาก็เอาใจเราบอกว่ามันเขากับวงอื่นๆเลยเนอะเราดูแล้วก็ไม่ได้เข้าเราเติบเต็มกันและกันเป็นความสดสอให้กันและกัน